คณะดาวลูกเกดเสนอละครสั้นคุณธรรมเรื่องเงาในองค์กร บริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งกำลังเผชิญปัญหาทุจริตภายใน เอก ซี อี โอ ของบริษัท ตัดสินใจปลอมตัวเป็นพนักงานใหม่เพื่อสืบหาความจริง เอกสังเกตว่านิดมักจะทำงานดึกและมีข้อมูลหายไปจากระบบบริษัทเริ่มสงสัยว่านิดอาจโกงเงิน แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจน เอกพยายามตีสนิทกับนิดและปอนเพื่อสืบหาความจริง จูนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกลับเริ่มปล่อยข่าวลือว่านิดเป็นคนขี้โกง เอกพบว่านิดไม่ได้โกงบริษัท แต่กำลังหาหลักฐานว่าใครเป็นคนขโมยข้อมูล ขณะที่กำลังสืบหาความจริง เขาถูกเปิดโปงว่าคือเจ้านาย นิดถูกเข้าใจผิดและเกือบถูกไล่ออก เอกตัดสินใจเปิดเผยตัวและปกป้องนิด ขณะเดียวกันก็พบว่าคนที่โกงบริษัทจริงๆ คือจูน หลังจากจับคนผิดตัวจริงได้ บริษัทกลับมาสงบสุข นิดได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ส่วนเอกได้เรียนรู้ความสำคัญของการมองลูกน้องอย่างเป็นธรรม ข้อคิดความซื่อสัตย์และความตั้งใจทำงานสำคัญกว่าสถานะหรือตำแหน่ง